ก็ สวัสดีครับผม วันนี้ก็รับอีกหนึ่งคัน วันนี้เป็น Honda City ครับผม ก็มาด้วยการหนึ่งลูกค้าแจ้งว่าน้ำหาย ครับ ก็ได้ถอด ก็ได้เจอสาเหตุละ ก็คือท่อ หลังเครื่องครับ ท่อหลังเครื่องรั่ว ท่อน้ำครับเนี่ย ตำแหน่งที่อยู่ก็อยู่จุดนี้ นี่เลยครับ นี่เลยที่รั่วข้างหลังเครื่อง ก็ใช้เครื่องอัดดูนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็เช็คระยะทั่วไป ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ตัวนี้ก็เป็นน้ำมัน power น้ำมัน power รั่วนะครับหยดลงไปโดนคอมแบร์นะครับโดนพวกหน้าคลัตช์คอมแบร์ตอนนี้ก็แจ้งลูกค้าให้ทำครับตัวนี้ก็ จะเป็นการเปลี่ยน พวกชุดซ่อมครับ ซีลหรือลูกปืนพวกนี้ครับตัวนี้ก็ซ่อมได้ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นน้ำมันเกียร์ครับผมน้ำมันเกียร์ก็ถ่ายออกแล้วตอนนี้ก็เติมน้ำมันเครื่อง เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวรื้อปั๊ม power ครับผม ออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ชุดซ่อม ครับนี่เลยชุดโอลิงแข็ง ก็สาเหตุที่พวกนี้เรารั่วซีล รั่ว แข็งมากเลยซีล นี่แหละครับชุดซ่อมมีไม่กี่ตัวแล้วก็มีโอลิงตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ลูกปืน ครับเดี๋ยวสั่งอะไรครับผม ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็จะล้างให้ใหม่ โอเคครับ ครับ ชุดซ่อมปั๊ม power ก็มาเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับผม ก็แท้ไม่มีของครับแล้วก็เป็นท่อน้ำ หลังเครื่องที่รั่วกับปัญหาความร้อนขึ้น นี่เลยของเดิมดูของเดิมครับ ของเดิมก็หมดสภาพแล้ว ครับ ครับ ก็พร้อมประกอบแล้วก็น้ำมันเกียร์ก็เติมเรียบร้อยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ครับตัวนั้นก็ใช้เป็นของ Honda ตัวนี้ก็เป็นของงานเทียบ โอเคครับเดี๋ยวประกอบ ครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย Honda City ก็สาเหตุก็คือมีท่อน้ำรั่วที่น้ำหายนะครับแล้วก็ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นด้วยก็คือ1มอเตอร์พัดลมไม่หมุนด้วยตอนนี้เราก็เปลี่ยนมอเตอร์ให้ใหม่ แล้วก็ปั๊ม power ก็ overhaul เรียบร้อย นี่เลยครับ เงียบกิ๊กเลยครับผม สาเหตุก็คือเป็นมอเตอร์พัดลม ไม่ทำงาน ก็ ทำให้มันน้ำมันรั่วออกจุดนี้ด้วย ความร้อนตอนนี้ผมไปลองมาเรียบร้อยแล้ว ก็ปกติแล้วครับความร้อนก็ปกติ ก็จะเหลือแต่หม้อพักน้ำตัวนี้ก็สั่งให้ลูกค้าอยู่ครับตอนนี้ก็แอร์ก็เย็น แอร์เย็นมากครับตอนนี้ก็แอร์ปกติ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวก น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเกียร์ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมส่งงานครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยครับผม ก็อยู่ปากทางวิภาวดี28ปากซอยนะครับ ติดถนนใหญ่ เดี๋ยวเข้ามาก็เจออู่แล้วครับผมก็อู่วิภาวดี28นะครับผม ก็สวัสดีครับผม